ช่วงเกาะติดเกษตร
สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรระบุนะครับว่าผลไม้ภาคตะวันออก สี่ ชนิด ทั้งทุเรียนมังคุดเงาะและลองกอง มีแนวโน้มจะให้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นครับจากเมื่อปีที่ผ่านมาเนื่องจากราคาในปีที่ผ่านมาอยู่ในเกณฑ์ดีครับจูงใจให้เกษตรกรมีการดูแลรักษาดี ประกอบกับผลไม้บางต้นนั้น ไม่ติดผลหรือให้ผลผลิตน้อยครับทำให้มีเวลาในการพักต้นสะสมอาหารต้นสมบูรณ์ขึ้น อีกทั้งปีนี้นะครับสภาพอากาศเอื้ออำนวยมากกว่าปีที่ผ่านมาครับดังนั้นทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรจึงมีข้อคิดที่เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรผู้ผลิตผลไม้ภาคตะวันออกครับถึงแนวทางในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลไม้เหล่านี้ให้สามารถขายได้ราคาและไม่ล้นตลาดนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดของเรื่องนี้กันครับจากคุณจริยาสุทธิชัยยาเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรครับ
ร่วมอาสาโดย สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร
ผลไม้ภาคตะวันออกนะคะซึ่งจะออกในไตรมาสที่สองก็คือช่วงต่อจากเดือนเมษาพฤษภามิถุนานะคะไม่มาก เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราเกิดภัยแล้ง ที่มากเนี่ยแล้วก็คนเห็นว่าเปอร์เซ็นต์หมายถึงว่าปริมาณผลผลิตของผลไม้ ทั้งทุเรียนมังคุดเงาะนะคะซึ่งเป็นตัวหลักของของจันทบุรีระยองตราดนะคะ มากเนี่ยเพราะว่าปีที่แล้วมันแล้งนะคะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่มันแล้งเนี่ยผลผลิตปีนี้เนี่ยออกจะเป็นลักษณะของผลผลิตที่ออกมาใกล้เคียงกับปีปกติ ปีปกติก็คือก่อนก่อนเกิดภัยแล้งปีสองห้าห้าเจ็ดปีสองห้าห้าเจ็ดปีสองห้าห้าหกเนี่ยถือว่าปริมาณผลผลิต ผลไม้ออกมาเป็นปีปกตินะคะเพราะฉะนั้นในปีสองห้าหกศูนย์ โดยเฉพาะในไตรมาสนี้ที่จะออกตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะคือตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยทั้งทุเรียนมังคุดหรือเงาะ ของภาคตะวันออกเนี่ยถือว่าออกโดยปกติ แล้วก็ผลไม้ปีนี้นะคะปีนี้ค่อนข้างจะมีผลผลิต เพิ่มขึ้นเพราะว่า เรามีเรื่องของการกระจายผลผลิตออกนอกฤดู นะคะตัวเลขที่เห็นในข้อมูลของสศกเอง หรือว่าหลายๆกรมในกระทรวงเกษตรเนี่ยนะคะหรือแม้กระทั่งข้อมูลของจังหวัดเนี่ยนะคะที่เห็นว่าตัวเลขออกมากได้เป็นตัวเลขทั้งปีตั้งแต่มกราจนทั้งถึงธันวาสองห้าหกศูนย์นั้นขณะนี้ที่ที่เห็นข้อมูลก็คือว่า มันจะเป็นผลไม้ที่ออกในฤดูกาลปกติกับออกนอกฤดู
และเพื่อให้ขายผลไม้ให้ได้ราคาเกษตรกรควรที่จะเตรียมตัวอย่างไรและทำอย่างไรไปติดตามกันครับ
ขณะนี้เนี่ยเรื่องของผลไม้นะคะ ซึ่งตัวโดดเด่นสำคัญคือทุเรียนทุเรียนซึ่งจะออกตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะแล้วก็มากที่สุดของทุเรียนภาคตะวันออกนะคะก็คือเดือนพฤษภาคมนะคะเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของผลไม้ภาคตะวันออกทุเรียนนะคะแล้วก็มังคุดเงาะ ทั้งทุเรียนมังคุดเงาะเนี่ยนะคะของภาคตะวันออกเนี่ยนะคะก็ มี คุณภาพที่ดีขึ้นนะคะเนื่องจากในปี สองห้าห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า นะคะ เกษตรกรเนี่ยได้รับอานิสงส์ของของความต้องการของผู้บริโภคในต่างประเทศนะคะโดยเฉพาะใน ในประเทศจีนนะคะสินค้าของไทยว่าผลไม้นะคะจะเป็นตัวโดดเด่นที่ทำให้ จี ดี พี เกษตรในไตรมาสที่สอง มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่าต้องติดตามต่อไปเพราะว่าเรากำลังดูเรื่องของการพยากรณ์ผลไม้ในภาคตะวันออกและภาคใต้นะคะซึ่งจะออกทั้งไตรมาสที่สองไตรมาสที่สามแต่ขณะนี้มีมีเรื่องของพายุฤดูร้อนนะคะแต่ก็คงจะมีความเสียหายไม่มากนะคะแล้วก็เกษตรกรเนี่ยมีแปลง จี เอ พี ถ้าบอกว่าผลไม้ไทยโดยเฉพาะผลไม้ในภาคตะวันออกนะคะทั้งจันทบุรีระยองตราดเนี่ย เป็นแปลงผลไม้ที่ชาวสวนผลไม้ค่อนข้างจะใช้เทคโนโลยีระบบน้ำนะคะน้ำหยดแล้วก็ระบบการจัดการน้ำที่ดีแล้วก็มีการดูแลรักษาตกแต่งกิ่งนะคะมีการกระจายออกนอกฤดูแล้วก็แปลงเกือบทั้งหมดนะคะเป็นแปลง จี เอ พี นะคะแล้วก็มีการขึ้นทะเบียนโรงบรรจุนะคะบรรจุภัณฑ์เรื่องของโรงแพคเกจจิ้งที่เป็น จี เอ็ม พี ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นผลไม้ที่เราส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยถือว่าได้มาตรฐานมาตรฐานที่เรียกว่ามกส นะคะ ของของกระทรวงเกษตรทำให้ผู้บริโภคต่างประเทศเองเนี่ยค่อนข้างจะตอบรับในเรื่องของ ผลไม้มีคุณภาพจากประเทศไทย
การที่เกษตรกรจะขายผลผลิตให้ได้ราคาตามที่ต้องการนะครับ เกษตรกรต้องมีการวางแผนทางการตลาดและสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าให้เหมาะสมกับความต้องการของผู้บริโภคนะครับ และในขณะเดียวกันเกษตรกรสามารถที่จะติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวและราคาสินค้าการเกษตรได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร